เสียงอะไรนะไพลิน พี่พอใจเสียงอะไรนะคะ
เสียง a wolf.
เวลา wolf มันร้องยังไง
วูอย่างนี้
ไหนทำเสียงแบบหมาดิ <laughs> กลัวเหรอไพลิน ไพลินกลัวเปล่า
อันนี้ของพี่
นอนไหม ไหนผ้าอ้อมน้องอยู่ไหนอะ
ไม่เห็น
ไพลินง่วงยัง ง่วงยัง ง่วงแล้ว นอนไหม นอนไหมคะ
นอน
นอน บอกใจนอนเร็ว เออ ใจไปนอนเร็วๆ ไป อ่ะ นอนค่ะ เดี๋ยวแม่ปิดไฟ
แม่ยังไม่แกะผม
โอเค อ่ะ good night ก่อน say good night ก่อน
Good night.
Good night ค่ะ Night นอนใช่ไหม
Good night, good night.
Good night kiss.
Good night kiss mommy. ดา
โอ้ โอ้